สวัสดีฉันคือนักอ่านนิยายแห่งดินแดนเพาะฝัน เรื่องทะลุมิติไปต่างโลกเพื่อเป็นสุดยอดนักเพาะปลูก ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด การเผชิญหน้ากับดอกไม้แห่งเงา ถ้ำมืดของป่ามรณะราเทียงเงียบงันและเย็นเยียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นฟาวนัสลีนาเอลดาริสและเอลอีกสองคนค่อยๆเดินลึกเข้าไปโดยใช้คบเพลิงเวทส่องทางไฟสีฟ้าเรืองๆทำให้เห็นลวดลายประหลาดบนผนังถ้ำลวดลายที่บอกเล่าถึงความเจ็บปวดและความบิดเบี้ยวของธรรมชาติ กลิ่นนี้เหมือนดอกไม้เน่าลีน่ากระซิบพลางเอามือปิดจมูก เอลดาริสยกธนูเวทขึ้นระวังให้ดีที่นี่คือเขตของมัน การเข้าสู่ใจกลางถ้ำ หลังจากเดินผ่านอุโมงค์แคบๆที่ขรุขระพวกเขาก็มาถึงห้องโถงกว้างใต้ดินใจกลางห้องมีดอกไม้สีดำขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านกลีบดอกเหมือนทำจากคริสตัลมืดที่ดูดซับแสงรอบตัว ฟาวนัสจ้องมันด้วยความรู้สึกกดดันจนขนลุกนี่แหละดอกไม้แห่งเงา ทันใดนั้นกลีบดอกไม้เริ่มเปิดช้าๆและเปล่งเสียงกระซิบแผ่วเบาเจ้ามาหยุดข้าทำไมเจ้าก็อยากได้พลังนี้ไม่ใช่หรือ การล่อลวงของความมืด ฟาวนัสรู้สึกว่าความคิดในหัวเริ่มสั่นคลอนภาพอดีตในโลกเก่าผุดขึ้นภาพของความล้มเหลวความโดดเดี่ยวและความรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า แค่เอื้อมมือเจ้าจะได้พลังที่ไม่มีใครหยุดได้เสียงดอกไม้แห่งเงากระซิบย้ำ ลีน่าเห็นสีหน้าฟาวนัสเปลี่ยนไปเธอคว้ามือเขาแน่นฟาวนัสอย่าเชื่อมัน เจ้าคือคนที่ปลูกชีวิตไม่ใช่คนที่ทำลาย เสียงของเธอเหมือนดึงเขากลับมาฟาวนัสหายใจลึกและกำแหวนเพาะปลูกแน่นฉันไม่ใช่แบบแก การป้องกันจากเงามืด กลีบดอกไม้สั่นไหวและปล่อยเงามืดจำนวนมากออกมาเงาเหล่านี้แปลงร่างเป็นสัตว์รัตติกาลร่างโปร่งใสล้อมรอบพวกเขา เอลดาริตะโกนเตรียมสู้ ลูกธนูเวทสีเขียวถูกยิงออกเป็นสายฝนขณะที่ลีน่าโยนสมุนไพรควันเพื่อปิดบังการเคลื่อนไหวฟาวนัสสร้างกรอบป่าเวทล้อมรอบทุกคนแต่เงามืดกลับซึมเข้ามาราวกับน้ำ พลังแห่งชีวิตตื่นขึ้น เอเวเรียปรากฏในหัวของฟาวนัสอีกครั้ง เจ้าต้องใช้แสงแห่งชีวิตรวมกับหัวใจของเจ้าและทุกคนที่อยู่ตรงนี้จงสร้างพลังที่ไม่หวั่นไหวต่อความมืด ฟาวนัสหันไปหาลีน่าและเอลทุกคนจงส่งพลังใจทั้งหมดมาที่ฉัน พวกเขาหลับตาและวางมือบนบ่าของเขาฟาวนัสรู้สึกถึงพลังอุ่นๆไหลเข้ามาแหวนเพาะปลูกเรืองแสงสีทองสว่างจนทั้งถ้ำเต็มไปด้วยแสง การโจมตีดอกไม้แห่งเงา ฟาวนัสยกมือขึ้นพลังสีทองจากแหวนพุ่งออกมาเป็นลำแสงที่พันรอบดอกไม้แห่งเงากลีบสีดำเริ่มไหม้และส่งเสียงกรีดร้องแหลมสูงความมืดที่ล้อมรอบถ้ำค่อยๆสลายไป ดอกไม้พยายามต่อต้านส่งหนามเงาพุ่งใส่ฟาวนัสแต่เขาสร้างเถาวัลย์ทองขึ้นมาป้องกันและผลักมันกลับ นี่คือโลกของชีวิตไม่ใช่ของแกฟาวนัสตะโกนก่อนปล่อยพลังครั้งสุดท้าย การทำลายสำเร็จ ดอกไม้แห่งเงาระเบิดเป็นเศษคริสตัลดำที่กระจายไปทั่วถ้ำเงามืดทั้งหมดหายไปในทันทีความเงียบเข้าปกคลุมเหลือเพียงแสงสีทองที่อบอุ่นจากแหวนของฟาวนัส ลีน่าร้องด้วยความดีใจเราทำได้ เอลดาริสพยักหน้า นี่จะทำให้พลังของอด็อกเตอร์อวาลดลงไปมาก ผลข้างเคียงของพลัง แต่ฟาวนัสกลับทรุดลงกับพื้นหอบหายใจแรงแหวนเพาะปลูกเริ่มหมองลงเล็กน้อย ฟาวนัส เจ้าบาดเจ็บหรือเปล่า ลีน่าประคองเขา เขายิ้มบาง ไม่ฉันแค่ใช้พลังไปมากเกินไป เอเวเรียกล่าวในใจ อย่ากังวลพลังของข้าจะฟื้นกลับมาแต่เจ้าต้องพักและฟื้นจิตใจด้วย การกลับสู่หมู่บ้าน เมื่อออกจากถ้ำความมืดในป่ามรณะดราเทียดูจางลงอย่างเห็นได้ชัดแสงอาทิตย์สองดวงส่องทะลุเข้ามาทำให้พวกเขารู้สึกว่าภารกิจสำเร็จจริง หาหะ ฟาวนัสหันมามองลีน่า เราเพิ่งก้าวแรกในสงครามนี้ แต่ฉันรู้สึกว่าเราเริ่มมีโอกาสชนะแล้ว คืนนั้นเมื่อกลับถึงหมู่บ้านเอลทิเรีย ฟาวนัสยืนใต้ต้นเวเดียและมองแสงของมันส่องลงมา อัครวา เตรียมตัวไว้เถอะต่อให้แกเป็นเงามืดที่ใหญ่แค่ไหนฉันก็จะทำให้โลกนี้กลับมาส่องสว่างอีกครั้ง ตอนที่ ยี่สิบสอง ผลลัพธ์หลังดอกไม้แห่งเงาถูกทำลาย เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากทีมของโฟนัสทำลายดอกไม้แห่งเงาได้สำเร็จหมู่บ้านเอลทิเรียตื่นขึ้นท่ามกลางบรรยากาศที่เปลี่ยนไปอย่างน่าประหลาดแสงอาทิตย์สองดวงส่องสว่างกว่าที่เคยและกลิ่นดินหอมชื้นราวกับเพิ่งผ่านฝนตกใหม่ หาหะ ฟอนัสยืนใต้ต้นวเดียมองดูใบสีทองส่องประกายเขารู้สึกได้ว่าพลังของหมู่บ้านและป่าโดยรอบเหมือนได้รับการชำระล้างจากความมืดที่เคยกดทับ ดูเหมือนโลกใบนี้จะหายใจได้โล่งขึ้นเขาพึมพำ การเฉลิมฉลองในหมู่บ้าน เมื่อทีมของโฟนัสกลับมาถึงหมู่บ้านชาวบ้านต่างโร่งต้อนรับพวกเขารู้สึกได้ว่าบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านเปลี่ยนไปเงามืดที่เคยลอยปะปนในอากาศหายไปเกือบหมด ผู้เฒ่าอันดัสยิ้มกว้างเจ้าทำสิ่งที่ไม่มีใครกล้าคิดโฟนัสเจ้าไม่เพียงปกป้องหมู่บ้านแต่เจ้าลดพลังของศัตรูใหญ่ได้จริงๆไซลรินหัวหน้าเอลก้าวมาพร้อมรอยยิ้มดอกไม้แห่งเงาถูกทำลายพลังของอดรวาพรหลักจะลดลงชั่วคราวเราต้องใช้เวลานี้ในการเสริมกำลัง การเปลี่ยนแปลงของป่าและสิ่งมีชีวิต หลังการทำลายดอกไม้แห่งเงาพลังมืดที่แผ่ไปทั่วป่ามรณะเริ่มสลายทำให้พืชและสัตว์ที่เคยถูกครอบงำกลับคืนสู่สภาพเดิม ลีน่าพาเด็กๆไปดูทุ่งดอกไม้ที่กลับมาบานสะพรั่งดูสิทุกอย่างกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ฟาวนัสยืนมองรอบๆเขารู้สึกถึงการเต้นของพลังชีวิตที่อยู่ในพื้นดินและแหวนเพาะปลูกของเขาก็เรืองแสงอ่อนๆราวกับขอบคุณ คำเตือนจากเอเวเรีย ในขณะที่ทุกคนกำลังฉลองเสียงของเอเวเรียดังขึ้นในจิตใจฟาวนัส เจ้าทำได้ดีมากแต่จงอย่าประมาทอดรอวาจะไม่หยุดเพียงเพราะดอกไม้แห่งเงาถูกทำลายเขาจะโกรธและใช้พลังที่ดูร้ายกว่าเดิม เขาจะทำอะไรต่อไปฟาวนัสถามในใจ เขาอาจจะเรียกสิ่งที่เรียกว่าเงาหลอมรวมมันคือการรวมเงาทั้งหมดเข้าด้วยกันเป็นปีศาจขนาดยักษ์ย้าย การเตรียมรับมือครั้งใหม่ ฟาวนัสเรียกประชุมด่วนกับไซลรินและเทอร์มิรา เรามีเวลาไม่นานก่อนที่อดรอวาจะตอบโต้เราต้องเสริมเกราะป่าเวทและเพิ่มจำนวนกับดักรอบหมู่บ้าน ไซลอรินเห็นด้วยเอลจะช่วยเสริมแนวยิงธนูเวทเราจะไม่ปล่อยให้หมู่บ้านนี้ถูกทำลายอีก ลีน่ากล่าวด้วยความมุ่งมั่นฉันจะดูแลเรื่องสมุนไพรฟื้นพลังและเสบียง ผลข้างเคียงกับฟาวนัส ถึงแม้หมู่บ้านจะกลับมาสดใสแต่ฟาวนัสเองกลับรู้สึกว่าร่างกายอ่อนล้ากว่าที่เคยเขารู้ว่าการปล่อยพลังครั้งใหญ่ในถ้ำดอกไม้แห่งเงาได้ดึงพลังชีวิตบางส่วนของเขาไป คืนนั้นลีน่ามานั่งข้างเขาที่ต้นเวอร์เดีย เจ้าดูเหนื่อยมากฟาวนัส ฉันไม่เป็นไรหรอกแค่ต้องพักสักหน่อย ลีน่ามองเขาด้วยแววตาเป็นห่วงสัญญาสิว่าเจ้าจะไม่ฝืนจนเกินไป เขายิ้มอ่อนฉันสัญญา การปรากฏตัวของวิหกทุสวรรค์ ในวันที่สองหลังกลับมาท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านมีแสงสีฟ้าส่องลงมาและปรากฏนกยักษ์ย้ายสีขาวปีกกว้างที่มีแสงเรืองรอบตัวเอลต่างก้มศีรษะให้มันทันที ไซลรินบอกเสียงหนักแน่นนี่คือวิหกทุสวรรค์อัสคาผู้สื่อสารของเทพีแห่งพืชพันธุ์ อัสคาบินแล้วหยุดอยู่เหนือฟอนัสราวกับกำลังวัดความกล้าหาญของเขาก่อนปล่อยขนนกสีทองร่วงลงหนึ่งเส้น มันหมายถึงเจ้าถูกเลือกแล้วลาริเอลเอลหญิงกล่าวเทพีให้พรเจ้าเป็นผู้สืบทอดเส้นทางเพาะปลูกที่แท้จริง พลังใหม่ของโฟนัน หลังจากรับขนนกทองโฟนัสรู้สึกได้ถึงพลังที่เพิ่มขึ้นในแหวนเพาะปลูกเขาลองแตะพื้นดินและพบว่าเถาวัลย์สามารถสร้างเป็นกรอบโปร่งใสเหมือนแก้วและแข็งแรงกว่าที่เคย นี่มันเกราะชีวิตที่สมบูรณ์แบบเขากล่าวด้วยความทึ่ง แผนรับมือเงาหลอมรวม ระหว่างประชุมฟาวนัสพูดขึ้น ถ้าอดรอวาจะเรียกเงาหลอมรวมเราต้องเตรียมกับดักที่ใช้แสงแห่งชีวิตจากเวอร์เดียผสมกับพลังของแหวนเพื่อทำลายมันจากภายใน เทอร์มิราเสริมและเราต้องสร้างเขตพลังเวทที่ขยายออกไปรอบหมู่บ้านเพื่อป้องกันการบุกรุก ไซลอรินยกคันธนูเอลพร้อมรบทุกเมื่อ บทสนทนากับลีน่า คืนนั้นลีน่ามานั่งกับฟาวนัสข้างกองไฟเธอยื่นมือแตะขนนกทองที่เขาได้มา เจ้ากลายเป็นคนที่พิเศษมากขึ้นทุกวัน ฟาวนัสยิ้มอ่อนฉันไม่ได้อยากพิเศษฉันแค่อยากให้ทุกคนมีชีวิตอยู่รอด และนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เจ้าพิเศษลีน่ากล่าวเบาๆพร้อมส่งรอยยิ้มอุ่นๆคืนที่สามหลังการทำลายดอกไม้แห่งเงาท้องฟ้าเต็มไปด้วยดาวฟาวนัสยืนอยู่หน้าต้นวเดียมองแสงทองที่ส่องลงมาบนใบไม้อดรอวาฉันรู้ว่าแกจะกลับมาแต่ครั้งนี้ฉันจะพร้อมกว่าเดิม ตอนที่ยี่สิบสามสัญญาณการกลับมาของอดรอวา สามวันหลังจากการทำลายดอกไม้แห่งเงาโลกดูเหมือนสงบลงป่าเวอร์เดียกลับมาสดใสเต็มไปด้วยเสียงนกและกลิ่นดอกไม้ชาวบ้านเอลทิเรียใช้เวลานี้ฟื้นฟูบ้านเรือนและเสริมแนวป้องกันขณะที่ฟาวนัสยังคงฝึกพลังใหม่ของเขาใต้ต้นเวอร์เดีย แต่ในความสงบนี้เองเขากลับรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่างในพลังของแหวนราวกับเงามืดที่กำลังกลับมาอย่างช้าๆและหนักหน่วง ความฝันลางร้าย คืนนั้นฟาวนัสฝันถึงเงาดำขนาดยักษ์ย้ายที่ครอบคลุมหมู่บ้านภายในความมืดมีดวงตาสีเลือดสองดวงจ้องมองเขาและเสียงทุ้มต่ำดังสะท้อนในหัว เจ้าทำลายของข้าข้าจะกลับมาและทุกอย่างของเจ้าจะหายไป เฟานัสสะดุ้งตื่นเหงื่อชุ่มกายลีน่าที่นอนอยู่ใกล้ๆรีบลุกขึ้น เฟานัสเป็นอะไรหรือเปล่า เขาหายใจแรงและพยักหน้าเบาๆฉันเห็นเงาของอดราวามันกำลังกลับมา สัญญาณในป่า เช้าวันถัดมาชาวบ้านที่ออกไปเก็บสมุนไพรกลับมาด้วยความตื่นตระหนก เราเห็นหมอกดำหนาทึบเคลื่อนตัวจากป่าทางตะวันออกสัตว์ป่าหนีออกมาเต็มไปหมด ฟานัสกับไซลรินรีบขึ้นหอสูงเพื่อตรวจสอบและเห็นกลุ่มเมฆดำที่ปกคลุมป่าทางไกล มันไม่ใช่หมอกธรรมดาไซลรินกล่าวนี่คืออสูรเงาหลอมรวมที่กำลังก่อตัวขึ้น การเตรียมพร้อมครั้งใหม่ ฟานัสเรียกประชุมฉุกเฉิน เรามีเวลาไม่นานก่อนที่อดราวาจะเรียกเงาหลอมรวมมาถล่มหมู่บ้านเราต้องสร้างเขตป้องกันหลายชั้นและเตรียมกับดักที่ใช้แสงจากเวอร์เดีย เธอมิราเสริมเรายังต้องสร้างน้ำยาพิเศษที่จะใช้ทำลายรากเงาที่ซ่อนอยู่ในดิน ชาวบ้านและเอลต่างขยันทำงานกันทั้งวันเถาวัลย์ทองถูกถักทอเป็นกำแพงเสริมอีกสองชั้นรอบหมู่บ้านลีน่าคอยดูแลการแจกสมุนไพรให้คนที่ทำงานหนัก บทสนทนากับเอเวเรีย กลางดึกฟานัสนั่งสมาธิและพูดกับเอเวเรียในใจ ฉันต้องเตรียมตัวมากกว่านี้ฉันต้องการพลังที่แข็งแกร่งพอจะสู้กับอดรอวาโดยตรง เอเวเรียตอบด้วยน้ำเสียงนิ่งสงบ เจ้ามีพลังในตัวเองแล้วแต่สิ่งสำคัญกว่าคือหัวใจที่เชื่อมั่นในชีวิตและคนรอบข้างถ้าเจ้าล้มเพราะความกลัวพลังทั้งหมดจะไร้ค่า คำพูดนี้ทำให้ฟานัสสงบและตัดสินใจจะฝึกจิตใจมากขึ้น สัญญาณของความโกรธจากอดรอวา ไม่กี่วันต่อมาฟ้าครึ้มแปลกประหลาดทั้งที่เป็นเวลากลางวันลมแรงพัดจนต้นไม้หักโค่นเงามืดในป่าทางตะวันออกเริ่มขยายตัวอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นเสียงหัวเราะก้องดังกังวานทั่วป่า ฟานัสเจ้ากล้าทำลายสิ่งของข้าเจ้าจะต้องจ่ายด้วยเลือด เสียงนี้ทำให้ทุกคนในหมู่บ้านรู้สึกขนลุกและตื่นตระหนกลีน่ากำมือแน่นเขารู้แล้วว่าพวกเราทำอะไร การเสริมพลังเวอร์เดีย ฟานัสตัดสินใจใช้พลังของแหวนเพาะปลูกเชื่อมกับต้นเวอร์เดียเพื่อเสริมพลังป้องกันหมู่บ้านเขาวางมือบนรากทองและส่งพลังเข้าไป ช่วยฉันปกป้องทุกคนด้วย รากของเวอร์เดียเริ่มกระจายไปทั่วหมู่บ้านกลายเป็นเส้นสายเรืองแสงที่ป้องกันรอบบ้านเรือนชาวบ้านต่างยืนมองด้วยความทึ่งและสบายใจขึ้น การปรากฏตัวของเงาหลอน คืนหนึ่งขณะที่หมู่บ้านเงียบสงัดเงาดำรูปร่างคล้ายมนุษย์ปรากฏตามมุมบ้านและจ้องมองชาวบ้านพวกมันคือเงาหลอนที่อดราวาส่งมาเพื่อทำลายขวัญกำลังใจ ฟานัสและเอลรีบออกไล่เถาวัลย์ทองของฟานัสพุ่งรัดเงาเหล่านั้นจนมันสลายไป นี่แค่การเริ่มต้นเขากำลังทดสอบเราอีกครั้งฟานัสกล่าว บทสนทนาระหว่างฟานัสกับลีน่า หลังเหตุการณ์ลีน่านั่งข้างฟานัสใต้ต้นเวอร์เดีย ข้ารู้ว่าเจ้ากลัวว่าจะไม่พอ แต่เจ้าทำให้เรามีความหวังทุกครั้งที่ยืนอยู่ตรงนี้ ฟานัสหันไปมองเธอถ้าไม่มีเธอคอยบอกแบบนี้ฉันอาจหลงทางไปแล้ว ลีน่ายิ้มและจับมือเขาเราจะผ่านมันไปด้วยกัน แสงเหนือที่ไม่ธรรมชาติ คืนนั้นท้องฟ้าปรากฏแสงสีม่วงอมแดงส่องวาบเหมือนแสงเหนือแต่เต็มไปด้วยพลังมืดที่ทำให้ต้นไม้รอบหมู่บ้านสั่นไหว ไซลรินมองฟ้าแล้วพูดเสียงเครียดนี่คือสัญญาณการเรียกกองทัพใหญ่ของอดราวามันจะไม่รออีกนานแล้ว ฟาวนัสยืนเงยหน้ามองฟ้าสีม่วงเขากำแหวนเพาะปลูกแน่นดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น อดอนอวาถ้าแกจะมาฉันก็พร้อมจะสู้จนถึงที่สุด ตอนที่ยี่สิบสี่เงาหลอมรวมเริ่มก่อตัว เสียงลมแรงจากป่าทางตะวันออกดังโหมกระหน่ำในยามเช้าท้องฟ้าที่เคยสว่างใสกลับมืดครึ้มราวกับมีเงาดำปกคลุมฟาวนัสยืนอยู่บนหอคอยเฝ้าหมู่บ้าน มองไปยังขอบป่าที่เริ่มมีม่านหมอกสีม่วงดำเคลื่อนไหวเหมือนสิ่งมีชีวิต นี่มันเริ่มขึ้นแล้วเขาพึมพำขณะกำแหวนเพาะปลูกแน่น การตรวจสอบของไซลริน ไซลรินและเอลดาริสรีบปีนขึ้นมาบนหอคอย ฟาวนัสเจ้ารู้สึกไหมพลังมืดมันหนาแน่นผิดปกติไซลรินกล่าวสีหน้ากังวล ฟาวนัสพยักหน้านี่คือสัญญาณว่าเงาหลอมรวมของอดรอวาเริ่มก่อตัวแล้วพลังมันไม่ใช่แค่การโจมตีแบบเดิมมันคือการรวมเงานับพันเข้าเป็นร่างเดียว เอลดาริสขมวดคิ้วหากมันเสร็จสมบูรณ์ไม่มีอะไรหยุดมันได้ง่ายๆ การประชุมฉุกเฉิน ฟาวนัสเรียกประชุมที่ลานกลางหมู่บ้านโดยมีผู้เฒ่าอันดัสเทอร์มิราลีนาและเอลทั้งหมดมารวมตัวกัน พวกเรามีเวลาไม่เกินเจ็ดวันก่อนที่เงาหลอมรวมจะสมบูรณ์เราต้องทำทุกวิถีทางเพื่อสร้างแนวป้องกันให้แข็งแกร่งที่สุด เทอร์มิรากล่าวฉันจะร่ายเวทเสริมเกราะป้องกันเวอร์เดียให้แน่นหนาขึ้นและสร้างยันสะท้อนพลังมืดไว้รอบหมู่บ้าน ลีน่าพูดด้วยเสียงแน่วแน่ฉันจะดูแลเสบียงและทำสมุนไพรที่ช่วยฟื้นพลังให้ทุกคน การวิเคราะห์เงาหลอมรวม ไซลรินอธิบายจากตำราของเอลเงาหลอมรวมจะมีหัวใจเงาอยู่ตรงกลางหากเราทำลายหัวใจนั้นมันจะสลายตัวทันทีแต่กว่าจะเข้าไปถึงหัวใจเราต้องฝ่ากำแพงพลังเงาที่หนาแน่นและรุนแรง ฟาวนัสพยักหน้างั้นเราต้องสร้างอาวุธหรือเวทบางอย่างที่เจาะทะลุเงานั้นได้การสร้างลูกแก้วแสงเวอร์เดีย ลาริเอลเอลหญิงนักเวทเสนอแผนเราสามารถใช้พลังของเวอร์เดียรวมกับแหวนเพาะปลูกสร้างลูกแก้วแสงเวอร์เดียที่ปล่อยพลังบริสุทธิ์ทำลายเงาได้ ฟาวนัสยินดีทันทีให้ฉันทำเถอะฉันจะใช้พลังของแหวนช่วยหล่อเลี้ยงพลังแสงในลูกแก้ว การฝึกหนักในเจ็ด วัน ตลอดเจ็ดวันต่อมาฟาวนัสฝึกฝนทุกวันจนร่างกายอ่อนล้าเขาเรียนรู้ที่จะควบคุมพลังใหม่ที่ได้จากขนนกทองของอัสคาทำให้เถาวัลย์ของเขามีความเร็วและแข็งแรงมากขึ้น ลีน่ามักจะเอาน้ำสมุนไพรมาให้เขาทุกครั้งจะต้องพักบ้างนะไม่งั้นจะหมดแรงก่อนศึกจริง ฟาวนัสยิ้มฉันรู้แต่เราต้องพร้อมที่สุด เสียงเตือนจากป่า ในคืนวันที่สี่เสียงคำรามกึกก้องจากป่าทางตะวันออกดังขึ้นจนพื้นสั่นฟาวนัสและไซลรินรีบขึ้นไปตรวจ ที่ขอบป่ามีเงาดำมือหมาเริ่มโผล่ขึ้นมันเหมือนภูเขาที่ขยับด้วยร่างของมันเกิดจากเงาสัตว์รัตติกาลนับร้อยที่รวมกัน นั่นมันยังไม่สมบูรณ์แต่ก็ใหญ่พอจะบดหมู่บ้านได้แล้วเอลดาริสพูดเสียงเคร่ง บทสนทนากับเอเวเรีย ฟาวนัสนั่งสมาธิกลางคืนเพื่อขอคำแนะนำจากเอเวเรีย เจ้าต้องเตรียมใจให้แข็งแกร่งกว่าที่เคยเงาหลอมรวมจะพยายามดึงความกลัวลึกที่สุดในใจเจ้าออกมาถ้าเจ้าหวั่นไหวมันจะชนะโดยไม่ต้องสู้ ฉันจะไม่หวั่นไหวอีกฟาวนัสตอบด้วยแววตาแน่วแน่ ความกังวลของลีน่า คืนนั้นลีน่ามาหาฟาวนัสใต้ต้นเวอร์เดีย ฉันกลัวว่าเจ้าจะต้องเจ็บเพราะฝืนพลังมากเกินไป เธอกล่าวเสียงเบา ฟาวนัสยิ้มอ่อน ฉันจะไม่เป็นไรเพราะฉันยังมีเธอคอยอยู่ตรงนี้ คำพูดนี้ทำให้ลีน่าหน้าแดงเล็กน้อย แต่เธอจับมือเขาแน่น งั้นเราจะผ่านมันไปด้วยกัน สัญญาณการก่อตัวเต็มที่ ในวันที่เจ็ดท้องฟ้าเหนือป่าทางตะวันออกเปลี่ยนเป็นสีดำสนิทร่างเงาหลอมรวมสูงเท่าภูเขาปรากฏชัดเจนมามีตาสีแดงหลายคู่และเสียงคำรามที่สะเทือนฟ้า ฟาวนัสยืนบนหอคอยมองมันด้วยสายตาไม่หวั่นไหว ถึงเวลาแล้ว คืนก่อนศึกฟาวนัสนั่งอยู่กับลีน่าและเอลรอบกองไฟ พรุ่งนี้จะเป็นวันสำคัญที่สุด ถ้าเราชนะเงามืดจะถอยไปนานแต่ถ้าแพ้ เขาหยุดหายใจลึก ลีน่าจับมือเขา เราไม่มีคำว่าแพ้ เพราะเรามีเจ้าที่สู้เพื่อทุกคน ฟาวนัสยิ้มและมองไฟที่ลุกโชน อดราวา ฉันจะไม่ยอมให้แกทำลายบ้านหลังนี้